มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดน้ำประปา การเฮ็ดน้ำประปา รู้สึกว่าขุ่นเด้น้ำนี่เนาะ ขุ่นหลาย ต้องเป็นใส่สารส้ม ปูนขาว ปูนขาวต้องโคเล ปูนขาว มีสารส้ม มีสารส้ม มีปูนขาว อันนี้ก็ปูนขาว อันนี้ก็สารส้ม ปูนขาว ปูนขาวเลยมากใส่นี่ก็ต้องโคเลนำ ใส่ ใส่น้ำสารส้ม กัดผสมไข่ปลา ตามขั้นตอนวิธีการ ขั้นตอน ใส่ออกไปจากนี่ ไปเวียนอีก 64 รอบ ลู่ละ 32 รอบ สองลู่ 64 ตกถังตะกอน ต้องเวียน เวียน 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 เขาฮ้องอ่างเวียนอันนี้ ไหลลงอ่างเวียน อ่างเวียนแล้วก็ไปหา อ่างเวียนจะต้องไหล ไหลเวียนของน้ำตลอดเลย ไหลไปตามขั้นตอนของมัน ก็ไหลมาบนทางยาวก็มาเวียนอีก 32 รอบคือกัน เวียนอีก 32 รอบ เวียนซ้ายเวียนขวา 32 รอบแล้ว ถึงลงไปถังน้ำใส ออกฮูถังน้ำใส พอไปถังน้ำใส พอไปถังน้ำใสแล้วก็มาตกตะกอนในอ่างใหญ่ รู้สึกว่าน้ำมันขุ่นจัดเลย ตะกอนมันเลยฟุ้งเยอะ สารส้มใส่หลายก็เหนียวโต คนอาบน้ำ หดต้นไม้ หน้าฝนก็บ่ได้หดหรอก แต่ว่าตะกอนมันฟุ้งเยอะ ตะกอนทางนั้น พอมาน้ำลงตะกอน ตะกอนฟุ้ง ถึงไปโผล่ ตะกอนขึ้นเยอะ ตะกอนหลายแท้ พอตะกอนไหลแล้วลึงโผล่ออกไป ตกกองหน้าทรายทีนี้ น้ำไหลออกฮูนี่สองฮู เป็นน้ำตก ลงกอง ตรงนี้มีทรายนำ ขั้นตอนมีทราย กรองหน้าทราย ต้องดันหน้าทรายทุก 2 มื้อดันทีหนึ่ง 2 มื้อดันทีหนึ่ง น้ำจะตก ต้องล้างทุกเวลา ตามขั้นตอน ขึ้นลงพุ้นออกมาอ่างนี่ แล้วก็ไหลลงมาพี้ ไหลลงมานี่มาถังน้ำใส พอออกถังน้ำใสก็กรองหน้าทราย กรองหน้าทราย เอาน้ำใส เปิดตามท่อลงไป มีกระดันหน้าทราย มีหยัง มีอะไรสารส้มแล้วก็ออกไปนู่น จั่งไปลงถังน้ำใสบ่อพุ้น ขึ้นไปลงถังน้ำใส อันนี้เป็นถังน้ำใสขนาดใหญ่ บรรจุ 15,000 ลิตร แล้วถึงไปโรงสูบน้ำ พอไปโรงสูบน้ำ ก็จะต้องตั้งอัตโนมัติ โดยสูบน้ำจากกองถังน้ำใส ขึ้นไปหอสูง สูบถัง สูบขึ้นไปตามนี้ก็ขึ้นไปหอสูง ประมาณ 22 เมตร 12 วา ปล่อยจากถังน้ำหอสูง ลงมาหาชาวบ้าน มีวาล์วเปิด ทีนี้น้ำก็ไปหาชาวบ้าน จะขุ่นจะใสก็ต้องใช้อยู่นี่แหละ น้ำประปาหมู่บ้านสนา แต่ก่อนนี่ใช้ปากบานเป็นไอ้นี่ เป็นระบบกรองบาดาล กรองผิวดิน ใช้บ่ได้ก็เลยต้องปล่อยฮ้างไว้ก่อน แต่ตอนนี้มาใช้เป็นระบบ มีสารส้ม มีคลอรีน ใส่ถัง มีสารส้ม มีปูนขาว มีคลอรีน มาเวียนลงมาอ่าง เวียนลงมาถังน้ำใส กรองจากถังน้ำใส กรองหน้าทรายออกไปหาที่พักน้ำใส แล้วก็สูบขึ้นไปหอสูง แล้วก็ลงท่อมาปล่อยให้ชาวบ้าน เป็นอันว่า เสร็จพิธีการของการทำน้ำประปา ขอจบคลิปการ บรรยายน้ำ การกรองน้ำประปาของหมู่บ้านสนาไว้แค่นี้ ถ้ามันเพชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้สร้างคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ